Welcome to my world.
ถ้าทุกคนต่างกล่าวขนานนามไอ้ช่วงเวลานี้ว่าจุดสูงสุดของผมอะผมก็ว่าใช่นะ เพราะนี่คือหนึ่งช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาสำคัญของผม ที่ได้แตะจุดสูงสุดของ Zata และใครจะสนละว่าก่อนหน้านั้นผมได้เจออะไรมาบ้าง เพราะฉะนั้นคลิปนี้ หนึ่งร้อย ชั่วโมงนี้ ผมขอเสนอ หนทาง เส้นทาง และอดีต ก่อนที่ผมจะได้กลายมาเป็นหนึ่งในจุดสำคัญในวงการ Zata และคลิปนี้ผมก็ต้องเปลี่ยนวิธีการเล่าเรื่องใหม่เลยครับ เพราะว่าผมอยากให้กลุ่มคนดูไอ้หมาร้องเหี้ย เพราะผมอยากให้กลุ่มคนดูผมเนี่ยแม่งโตขึ้นบ้างอะอยากให้มีผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ จากที่เคยเป็นเด็กมาก่อน เพราะฉะนั้นคลิปนี้คงจะไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรเยอะเท่าเมื่อก่อน แล้วก็คงเปลี่ยนสไตล์การเล่าเรื่อง ไปเป็นสไตล์ของผมเอง เรื่องนี้ต้องเล่าย้อนไปในสมัยก่อน ในตอนที่ อาร์ โอ วี ยังไม่อัปเดตและรุ่งเรืองแบบสมัยนี้ ในตอนที่ผมยังเม็ดฟ้าอยู่เลยคิดดูดิ และในเกมเกมนี้ สิบ เกม ยี่สิบ เกม และ สามสิบ ชั่วโมงอันยาวนานนี้ ผมคงจะเล่น spell ที่มีชื่อว่า Holy Thunder เป็นอีกหนึ่ง spell ครับที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยสำหรับ Zata และสำหรับท่านใดที่เปลี่ยนของหรือเปลี่ยนพลังแฝงไม่เป็นก่อนเริ่มเกมเนี่ย หรือท่านใดที่เข้ามากดเกม อาร์ โอ วี โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพลังแฝงคืออะไรอ่ะ คงจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่ามันสามารถเปลี่ยนพลังแฝงได้ ซึ่งแน่นอนว่าเกมก็จะจัดพลังแฝง Holy Thunder มาให้แบบแน่นอน ทั้งหมดนี้คือกรณีสำหรับคนที่เข้ามาแตะ Zata โดยที่ไม่รู้อิโนอิเน่นะ ส่วนตัวคิดว่าพลังแฝงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ เพราะว่ามันมีการระเบิด stack แล้วก็โบนัส damage เวทที่ค่อนข้างแรงอะเรียกได้ว่าเผลอๆแรงกว่า Curse of Death ด้วยซ้ำ แต่ข้อเสียของมันก็คือ มันใช้งานได้ไม่ตรงจุดเท่า Curse of Death อะนะ คือ Curse เนี่ยมันมีการเก็บ stack ซึ่ง Zata เนี่ยมันเป็นฮีโร่ที่บังคับเก็บ stack อยู่แล้วอะอีกอย่างก็คือยิ่งถ้าเราเก็บ stack ได้เยอะและบ่อยมากแค่ไหน Curse of Death ก็จะแรงขึ้นเท่านั้นไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าก็พูดไปงั้นแหละ แต่กลับกัน Holy Thunder เป็น spell ที่การได้รับ buff โบนัส damage ของเขาเนี่ยมันได้มาจากการที่คุณใช้ skill อะไรก็ได้ และโจมตีแบบไหนก็ได้ เพียงครั้งแรกและครั้งเดียว มันจะทำให้คุณได้โบนัส damage และก็การระเบิด stack แบบมหาศาล ซึ่งถ้าคุณตีธรรมดาใส่ศัตรูแล้วเป็นการโจมตีแรก Holy Thunder ก็จะทำงานกับการโจมตีธรรมดาของคุณ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่คุ้มเอาซะเลย แทนที่เราจะได้ใช้ skill ที่ damage แรงๆสาดใส่ศัตรู ยกตัวอย่างครับว่าทำไม Krixi ถึงเหมาะกับ spell Holy Thunder มากกว่า Curse of Death เพราะเนื่องจาก Krixi เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ skill หนึ่งของเขามี damage ที่แรงและมหาศาล การที่คุณเล่น Krixi แล้วใช้ผีเสื้อต่อใส่ศัตรูเนี่ย มันคงเป็นอะไรที่แรงอยู่แล้ว และยิ่งมา combo กับสิ่งที่เรียกว่า Holy Thunder เนี่ย บอกเลยว่ามหาศาลครับ damage แต่กลับกันถ้าอยากให้ Curse of Death ทำงานโดยที่เล่น Krixi เนี่ย คุณต้องโจมตีถึง สาม ครั้ง อย่างเช่น skill หนึ่ง skill สอง และ ulti ซึ่งมันทำให้เปลืองมากๆ จากที่คุณคิดจะแค่ต่อศัตรูอย่างเดียวอะ มาทำให้กลายเป็นว่าคุณอาจจะต้องฆ่าศัตรูตัวนั้นเลยอะและถ้าฆ่าไม่ได้คงต้องเปลือง skill เปล่าอะแล้วสาเหตุที่ว่าทำไมผมต้องเล่าถึงความสามารถของ Holy Thunder Curse of Death แล้วก็ Sacred Protection แถม Devil May Cry ก็เหี้ยละ Devil Awakening มาอีกนิดหน่อย เพราะว่าการวิจัย Zata หนึ่งร้อย ชั่วโมงในคลิปนี้ และใน part ก่อนหน้านี้ และในอนาคตนั้น ก็จะเป็นสาเหตุว่าทำไมผมถึงเลือกใช้พลังแฝงต่างๆ ในสถานการณ์ที่ไม่เหมือนกัน เพราะบางทีผมก็แอบมาใช้ Holy Thunder บ้าง บางทีผมก็ใช้ Curse of Death บ้าง บางทีก็ใช้ Sacred Protection บ้างตามสถานการณ์ กลับไปที่เกมอะเป็นไงกูบินเท่ปะและในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่ผมได้วิจัยพลังแฝง Holy Thunder อยู่นั่นเองครับ เอาเป็นว่าหายงงกันแล้วใช่ไหม เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำการวิจัย Curse of Death ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะตอนนี้คงถึงตาของ Holy Thunder แล้วนะ แล้วถ้าใครที่อยากได้ trick และก็เทคนิคการเดินเกมแบบเท่ๆนะ แนะนำให้ไปดูคลิปอื่นมากกว่าครับ คลิปนี้คงจะเป็นแค่การเล่าเรื่องวิธีการเดินทางของผมว่าทำไมผมถึงขึ้นซาต้าเมส้มได้ และก่อนหน้านั้นอ่ะมันผ่านอะไรมาบ้าง เพราะฉะนั้นแล้วกลับมาโฟกัสเกมกันต่อดีกว่าครับ และในระหว่างที่เขากำลังลองผิดลองถูกอยู่นั้น เขาก็ได้ทำการลองคิดและก็กล้าเล่นดู ซึ่งมันก็ได้ผล แต่ไม่นานตัวเขาก็ถูกลากลงนรกกระชากคอเสื้อลงรากมะม่วงเหมือนกันอะแน่นอนว่าน้อยคนนักที่จะเห็นเราในตอนที่เรายังไม่ประสบความสำเร็จอะเพราะคนส่วนใหญ่อะคงจะมองเห็นในตอนที่เราประสบความสำเร็จไปแล้ว แต่เขาคงจะไม่รู้ว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง เพราะว่าการฝึกนั้นมันไม่ได้จบอยู่แค่เกมเกมเดียว เขาต้องบินแล้วบินอีก คิวแล้วคิวอีก และคิวให้มากกว่าเดิม และแน่นอนว่าเขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงความตายได้เช่นกัน เขาตายแล้วตายเล่า จนในที่สุดความพยายามของเขาก็สัมฤทธิ์ผล ในเกมเกมนี้เขาได้ทำการบินช็อตสุดท้ายอย่างสวยงาม และจบสงครามอันยาวนานในเกมเกมนี้ลงในที่สุด แม้ว่าการพยายามครั้งแรกของเขาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เพราะมันออกของอย่างนี้ไง แต่การพยายามครั้งต่อไปกลับแตกต่างจากที่เขาคิดไว้ และแตกต่างโดยสิ้นเชิง ที่มันแตกต่างเพราะว่านี่ไม่ใช่ซาต้าไงล่ะ แต่มันคือเพน ผีหลอกวิญญาณหลอน ที่ว่าเกมนี้เนี่ย skin เพนใหม่มันเข้ามาพอดี แล้วผมก็ดันเป็น main เพนซะด้วยสิ ก็เลยกลายเป็นว่าคลิปนี้รีวิวทั้งเพนทั้งซาต้าแบบงงๆ แต่ว่าอย่าเพิ่งน้อยใจไปสำหรับ main เพนที่อยากจะดู skin เมงูมิที่มันเข้ามาล่าสุด ผมก็ได้ทำการสุ่มไปแล้วเช่นกัน และคิดว่าคลิปเนี่ยก็น่าจะได้ลงเร็วๆนี้ด้วยนะ เอาเป็นว่าวันนี้มาดูไฮไลท์เพนเท่ๆกันก่อนดีกว่า ไม่ยากครับ หมายถึงไม่ยากเท่าซาต้านะ เป็นตัวละครที่เล่นง่ายและก็น่าสนใจมากๆใน patch patch หนึ่ง ซึ่ง patch นี้ก็คงไม่เป็นอย่างนั้น เพราะเนื่องด้วย damage ของเขาที่โดน nerf มาอย่างมหาศาล แล้วการที่ป่าแบบนี้เนี่ยมันไม่เข้ากับ patch ปัจจุบันทำให้มันเล่นยากขึ้นไปอีก เผลอๆตัวโกงๆก็เข้ามาเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นบิโลหรือว่าโบบารอน ซึ่งทำให้เพนจากเดิมที่มันแพ้คีร่าอยู่แล้วเนี่ย แพ้หลายๆตัวขึ้นไปอีก เรายังคงไปต่อครับ แต่ต้องย้อนกลับมาเพราะว่าผมจะจะเปรียบเทียบ damage Curse of Death สำหรับซาต้าให้เห็นไปเลยว่า Curse of Death หรือว่า Holy Thunder มันแรงกว่ากัน ซึ่งตรงๆก็มองยากอยู่เหมือนกันนะ ขนาดผมยังไม่รู้เลย แต่ที่แน่ๆคือถามว่าไหนมันเหมาะสำหรับซาต้ามากกว่าคงต้องเป็น Curse of Death ครับ แต่ว่า Holy Thunder มันก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะถึงแม้ว่า damage ของ Holy Thunder ที่ทำให้ซาต้าเนี่ยมันได้น้อยมากกว่า Curse of Death ก็จริง แต่เนื่องด้วยพลังแฝงรองที่ทำให้ Holy Thunder เนี่ยทรงพลังมากขึ้นทำให้ damage ของ Holy Thunder และก็ Curse of Death รวมๆกันมันก็ไม่แพ้ใครเลยครับ คือมันแรงเท่าๆกันเลยนะ แต่ถามว่าออกอันไหนคงเหมาะกว่า ตอนนี้ก็น่าจะเป็น Curse of Death เหมือนกันครับ เพราะว่ามันเหมาะสำหรับตัวซาต้าได้มากกว่า Holy Thunder นั่นเอง Chessman หนึ่งในชื่อยอดฮิตของวงการ carry ที่ว่าไอเชสแมนตัวนี้แม่งมาเล่น mage แล้วก็ทำการเปิดประเดิมเกมนี้ได้อย่างสวยงามด้วยการเก็บอีริน และมาจาตามมาเป็นศพที่สอง ไม่นานความหนังหมาที่มาในรูปแบบของฟอเรนติโนก็มาเยือนครับ คือมึงไม่ตายสักทีอ่ะสามรอบแล้วนะในเกมเกมเนี้ยแค่ว่าไม่ได้ตัดลงเฉยๆ เอาแล้วกูจะเก็บ flick ไว้ทำไมวะ ไม่เป็นไรเราพลาดกันได้ แต่ว่าผมดันพลาดถึงสองครั้งนี่สิ ที่ไม่สามารถกันป้อมบนเอาไว้ได้ แล้วน่าเสียดายที่ว่าป้อมกลางเนี่ยก็เช่นกัน แต่โชคดีที่ว่ามันยังเหลือเลือดอยู่ปิ่มๆอ่ะ ซึ่งมันก็ไม่พอสำหรับการยื้อชีวิตป้อมอะนะ สุดท้ายก็โดนตีสดจนแตกอยู่ดี แต่คงไม่ใช่เวลานี้ เพราะว่าวิหกวายุมรกตเนี่ยมันได้มาแก้แค้นคุณหนึ่งที่ จัดการตัวที่ตีป้อมผมไปครับ และเรื่องเดจาวูก็เกิดขึ้น เอาเป็นว่าพอมาจาตายเสร็จปุ๊บศพที่สองก็คงเป็นอีริน เกมเกมนี้มาจาตายแล้วอีรินลงล็อกตายอีกรอบเนี่ย มันเกิดขึ้นถึงสามรอบเลยทีเดียว ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันอะแต่โชคดีนะครับที่ทีมเราสามารถเก็บมาได้มากขนาดนี้ ไม่งั้นคงจะแพ้ไปในเกมเกมนี้นะครับ อ้าวไอสัตว์ทีมโง่โอ้ เอ็ม วี พี กูยังไม่ได้คิดเอา แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะเขาได้กลับมา <laughs> แต่แม่งเสือกกลับมาในรูปแบบของ replay คนเรามันผิดพลาดกันได้นะครับ ดูอย่างไบดิ ต้นเกมมันยังพลาดตายเลยอะแต่แม้ว่าอีกนี้จะรอดไป แต่ว่าคนที่ไม่รอดคงเป็นเพน พอดูจากเลือดแล้วมันก็ไม่ส่วนผมถึงตายหรอกนะ กูเริ่มไม่แน่ใจแล้วอะและในที่สุดผมก็สามารถเก็บเพนลงได้นะครับ เรียกได้ว่า Sacred Protection ยังไม่ทำงานในช็อตนี้ผมก็สามารถได้ kill ฟีนิกซ์ไปอย่างง่ายดาย คือเกมที่แล้วเวลามาจาตายอีลินแม่งจะต้องตายไปด้วยอะแต่เกมนี้ผมแม่งเล่นฆ่าฟีนิกซ์ด้วยท่าเดิมแล้วก็ที่เดิมด้วยนะประเด็น วงจรอุบาทของเราก็คือหาของป่าล่าสัตว์ จากนั้นก็ล่าคนเลี้ยงสัตว์ และกูก็ตาบอด แล้วก็ทำลายคนแก่อะ เอาตรงถ้าติดใจก็เบิ้ลรอบสองมันซะเลย นอกจากเมนอีกนิดก็ไม่มีใครกำหมัดละ ความเก่งกาจของพญาวิหกนี้ก็เริ่มผงาดขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งพวกเราได้เหยียบหน้าแมนยู ตำนานแห่งวงการฟุตบอลด้วยสกอร์ เจ็ดศูนย์ และเกมเกมนี้รูปแบบการทำงานของ Star Create Protection ก็ออกมาตรงใจผมมากๆ เพราะแม่งมีทั้งเกาะแล้วก็เวทแวมไพร์ซึ่งแน่นอนว่ามันเข้ากับ patch ปัจจุบันได้เป็นอย่างดี และเกมนี้คงจะเป็นที่มาคำว่าซาต้าเมส้ม เพราะผมเลือกที่จะมากดโหมด ซี โอ วี โหมดที่แม่งมีแต่เทพ แล้วก็หมา ใช่ครับ มันไม่ต่างอะไรจาก rank เลย แค่ว่าแพ้แล้ว rank ไม่ตก แต่กับการค่าพลังเราจะลดอย่างมหาศาลเลยครับ แล้วมันก็แตกต่างตรงที่ว่าเราจะไม่เห็นชื่อฝั่งตัวเอง ไม่เห็นชื่อฝั่งตรงข้าม แม้กระทั่งชื่อเราเองก็ตาม และแน่นอนว่าแม่งแบนได้สี่ตัวสุดยอดไปเลย แล้วพอมันเป็นอย่างนั้น การ draft แก้ทางซาต้าก็ได้เกิดขึ้น เกมนี้ผมเจอตัวที่ผมไม่ชอบอย่างอเลสเตอร์ ซึ่งแม้ว่าในตอนนั้นผมจะยังแพ้ทางอเลสเตอร์อยู่ แต่ปัจจุบันไม่เลยครับ ผมได้เคยไปแตะจุดสูงสุดของวงการซาต้าแล้ว และผมก็รู้ดีวิธีการแก้อเลสเตอร์เนี่ยมันแก้ยังไง ทำให้พวกเราสามคนได้ทำการบินแสกหน้าเขาไปเลย และแน่นอนครับว่าศพแรกของผมก็ต้องเป็นอเลสเตอร์ เพราะผมเรียนรู้วิธีการที่จะแก้มันมาเป็นอย่างดี พวกเรา fight กันอยู่หลายครั้งครับ และเป็นผมกับยอนที่ได้เก็บ kill ไป ไม่นานสัญญาณบ่งบอกความชิบหายก็ได้บังเกิดขึ้น พวกเราได้ทำพลาดกันอยู่หลายครั้ง ไม่ว่าจะผมเองหรือ offlane และแทนที่ยอนมันจะเกิดเกมนี้ก็ไม่สามารถเกิดได้เลยครับ เพราะว่า offlane เราไม่ทำเกมหรือทำอะไรเลย ทำให้ในที่สุดป้อมล่างของเราก็แตก และพลาด fight ไปในช็อตช็อตเดียว และเพียงแค่นั้นมันก็พอสำหรับลิง หรือเทพเจ้าซุนหงอคงที่เรารู้จัก และสิ่งที่ทุกคนเรียกว่าบ้าน มันก็ได้พังทลายลงต่อหน้าต่อตาครับ ใช่ครับผมจากไฟแค้นในเกมที่แล้ว ทำให้ในครั้งนี้ผมเลือกที่จะมากดโหมดธรรมดาต่อ กับ skin Zata เอ ไอ ซี หรือ skin ที่เป็นตำนานของผมนั่นเอง และด้วยเชื้อเพลิงแห่งความแค้น ไฟโทสะที่ลุกโชนและรุนแรงที่สุด พวกเราก็ได้ทำการเก็บ kill อย่างบ้าคลั่ง ในรูปแบบที่ว่าไม่มีใครสามารถหยุดพวกเราได้เลย สิ่งนั้นก่อให้เกิดความทะนงตัว และหลงไปในพลังอำนาจของตัวเอง ซึ่งมันให้กำเนิดคำที่มีชื่อว่าอีโก้ หรือความมั่นใจในตัวเอง ที่แม้แต่เพื่อนร่วมทีมก็ไม่สามารถหยุดเราได้ ยิ่งมันมีมากเท่าไหร่ สัญญาณความอันตรายของวิหกเพลิงตัวนี้ ก็ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น หากถ้าว่ามันมากเกินไป ทำให้ภาระและหน้าที่ต้องถูกแบกรับไว้ด้วยคนคนเดียว ที่มีเป้าหมายและความพยายามที่จะแบกทีม และพาทีมชนะ เมื่อทุกอย่างมันมากเกินไป มันกลับให้ผลลัพธ์ตรงกันข้าม แทนที่ทีมเราจะคว้าชัยไปได้ในเกมเกมนี้ มันกลับทำให้ความหวังและความเชื่อมั่น ดับสลายลงตามไปด้วย เส้นทางของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ของ Zata น่ะ มันหยุดลงตรงนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นการเปิดใจยอมรับก้าวใหม่ของตัวคุณเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน หลังจากที่ได้ทำการเคลื่อนย้ายกายาและบินขึ้นสู่เวหาอีกหลายครั้ง ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าการเล่น Zata โดยที่มี Sacred Protection เป็นเครื่องมือ เป็นไปได้ยากมากที่จะบินด้วยตัวคนเดียว เพราะฉะนั้นการใช้ skill ควบคู่ไปกับการบิน และใช้ skill ให้โดนศัตรู เป็นจุดสำคัญของการเล่น Zata ด้วย Sacred Protection ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่คนเล่น Zata สาย damage ต้องปรับตัวเป็นอย่างมาก แม้ว่าตอนแรกจะยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ แต่เมื่อเล่นไปเรื่อยๆ คุณจะจับจังหวะได้ และมันทำให้ผมได้เรียนรู้วิธีการใช้ skill ให้โดนศัตรู และนำมาปรับใช้ และเมื่อผมได้ลองกลับไปเล่นเซต damage อีกครั้ง ทำให้ผมได้รู้เลยว่าเมื่อทำการบินแบบเน้นใช้ skill ที่เราได้เรียนรู้มาจากการเล่น Zata แบบ Sacred Protection เอามาผสมรวมกับการเล่น Zata สาย damage อย่าง Curse of Death หรือ Holy Thunder ทำให้ผมได้รู้เลยว่าสเกลพลังของ Zata เนี่ยถูกอัปเกรดขึ้นเป็นอย่างมาก ในการขึ้นบินครั้งแรก ผมก็ได้เรียนรู้เลยว่ามันแรงขนาดไหนอะ นี่ขนาดโดน nerf ไปแล้วนะ mage level สี่โซโล่ป่าร่วง ไม่พอ roam บางตัวก็หลับไปได้เช่นกัน แต่ทว่ากว่าที่ผมจะได้เรียนรู้เทคนิคนี้เนี่ย ตอนนี้มันก็สายไปซะแล้วล่ะ ผมไม่สามารถปรับตัวทันกับรูปแบบใหม่ในการบินของผม แม้ว่ามันจะปรับนิดเดียวก็ตาม แต่มันส่งผลมหาศาลกับรูปแบบการบินของผมแบบใหม่ และมันทำให้การปล่อย skill ให้หมดก่อนสไลด์แล้วตีธรรมดาของผมเนี่ย หรือก็คือการบินแบบเดิมอะแม่ง damage เบามากๆเว้ย และเบาแบบที่ว่าไม่เหลืออะไรเลยอะส่วนใหญ่เน้น skill ชน skill ชนอย่างเดียวอะและ damage ของเราเนี่ยก็มาจากการระเบิด stack หรือว่า หรือที่หรือที่ main Zata เขารู้จักกันดีในฐานะ Windstorm คู่มือหลักในการเล่น Zata ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนั่นเอง มันคือ passive ของ Zata ที่ส่งผลต่อการระเบิด stack แล้วก็เพิ่ม damage ให้กับตัวเราเองในการสังหารศัตรูนะ แต่ก่อนที่เราจะต้องมีความรู้นั้น แน่นอนว่าคนเราย่อมผิดพลาดกันมาก่อน เช่นกัน ผมก็ได้ผิดพลาดอยู่ สองสาม เกม หลังจากที่จะปรับตัวขึ้นมาได้ แต่น่าเสียดายที่เวลาของคลิปนี้เนี่ยมันก็ใกล้หมดลงทุกที เนื่องจากผมไม่อยากให้ทำคลิปนานเกิน ยี่สิบ นาทีนะ แม่งเสียเวลากูตัดต่อชิบหายเลย ตัดต่อไม่เท่าไหร่ ตอนพากย์แล้วกูเสียงแตกกับลิ้นพันนี่สุดยอดจริงๆเลยว่ะ พากย์ใหม่หลายรอบชิบหาย แต่ถ้าอยากรู้ว่าเสียงแตกมันเป็นยังไงหรอ อ่าๆเสียงแตกก็จะเป็นประมาณนี้นะ ไม่รู้แตกหรือเปล่าเนี่ย กูอัดมา เจ็ดแปด take แล้ว อยู่ดีเสียงไม่แตกเล่นตลกใส่กูเฉยเลย โอ้ ช่างมันนะว่าไม่ต้องดูก็ได้ ปกติผมพากย์ take เดียวแม่งเสียงแตกแล้วกลับไปพากย์ใหม่ต่อเลยอะ แต่โชคดีแล้วกันที่ เจ็ดแปด take เนี่ยแม่งไม่พลาดเลย อะไรของมึง เอาเป็นว่าการฝึกใน สองสาม เกมนี้ทำให้ผมได้เรียนรู้ถึงความพยายาม และความพยายามที่จะก้าวขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดของ Zata ตัวละครที่เปรียบเสมือนลูกรักของผม และแม่งก็คือหัวใจดวงเดียวของผมในเกม อาร์ โอ วี อ่ะ จนกระทั่งเกมเกมนี้ได้จบลงไป คุณรู้ไหมว่าถึงแม้ว่าผมจะแบกได้เท่าไหร่อ่ะ แต่ถ้าทีมมันโง่มันก็จบอยู่ดี และนี่คงจะเป็นเกมสุดท้ายของ อี พี ที่ห้ามั้งผมไม่แน่ใจอ่ะกับการกด skin ลูกรักของผมในการลง rank เอาตรง อาร์ วี ก็ทำ skin สวยๆออกมาบ่อยนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะเติม skin เนี่ยก็ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ หมายถึงตอนนั้นนะ แต่ถ้าว่าตอนนี้ผมมีแล้วอะสิ ข่าวสักทีสำหรับสปอนช่องเราอย่างฟูโยช็อปแน่นอนครับว่าเติมได้หมดไม่ว่าจะเป็นเติมเว็บเติมเกมเติมคูปองหรือเติมอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ละที่สำคัญคือรวดเร็วปลอดภัยเติมผ่าน ไอ จี ฟูโยช็อปก็ได้ใส่โค้ดสกายรับส่วนลดไปเลยฟรีๆเพราะเติมได้ตั้งแต่ อาร์ วี Roblox Valorant กระทั่ง Free Fire ไปจนถึง Marvel Rivals add ไลน์ สองแปดศูนย์ แซด เอ็น เอ็กซ์ โอ ซี ใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น
skin ใหม่เพนราคาเต็มสามพันห้า
ฟูโยช็อปจัดให้เหลือ สองพันสี่ร้อย
ยังโหด
ปลอดภัยแน่นอนเพราะไอดอลผมก็ใช้ร้านนี้เหมือนกัน ต่อมาผมได้จับลูกรักของผมไปลง rank ซึ่งแน่นอนว่าแม่งได้ทั้งดาวได้ทั้งค่าพลังแต่มันกลับสูงเกินไปเมื่อเทียบกับฝีมือผมในตอนนั้นผมยังไม่ได้เรียนรู้อะไรมากมายขนาดนี้และยังไม่ได้ขึ้นไปบนจุดสูงสุดของวงการ zata โหย้ำหลายรอบไหมทุกคน แม่งยิ่งใหญ่ยังกับไปเหยียบดวงจันทร์ และใช่ครับ พวกเราก็ได้แค่บิน บิน แล้วก็บินไปเรื่อยๆ บินไปข้างหน้าโดยที่ไม่รู้ว่าอิสระปลายทางคืออะไรอะ แต่มันจะเป็นยังไงก็อยู่ที่คลิปถัดไปเพราะว่าเกมเกมนี้แม่งจบกลางคันอะและถ้าอยากให้ตำนานวิจัย zata แบบร้อยชั่วโมงได้เดินต่อไปอ่ะก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้หน่อยละกัน ถ้าใครชอบสไตล์แบบไหนก็อย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆในช่องของผมแล้วเอามาบอกกันได้ในโพสต์ คิว แอนด์ เอ ซึ่งผมก็ได้ทำการเปิด คิว แอนด์ เอ ฉลองพัน sub ที่แม่งขึ้น สามพัน sub ไวชิบหายเลย แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่อยู่เคียงข้างผมกันมา แม้ว่าจะกดติดตามเพราะว่าคลิปเดียวก็เถอะแต่ไม่เป็นไรให้อภัยกันได้สำหรับวันนี้เจอกันในคลิปหน้าครับเอ่อ อะไรวะเนี่ยสำหรับคลิปหน้าเจอกันในพรุ่งนี้ เฮ้ยสวัสดีครับ